I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim.
ชแวบสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่างเต๋า T T Racing Gear นะ ก็คันนี้มานำเสนอแล้วกันเนาะ ก็คือคันนี้เขาอยากได้แรงๆ รับแรงม้าได้เยอะๆ ขับสนุกทนทนนะครับ อ่ะ มา มาไกลจากภูเก็ต เอ้ยกระบี่ไม่ใช่ภูเก็ตภูเก็ตไกลกว่า คันนี้จริงๆแล้วก็คือเขาอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อ่า มาใจมาไกลจากกระบี่เลยนะ ก็คือมั่นใจว่าที่เราทำจบแน่นอน เพราะว่าได้มีการเช็คแล้วได้ได้สัมผัสแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลูกค้าโอเค มาปากต่อปากมาด้วยนะครับ แนะนำกันมา อ่ะทีนี้มาทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือ step แรกเลยคือมา modify เกียร์นะครับ แล้วก็ modify เกียร์เสร็จปุ๊บ step คือ open หลังถนน ถามว่าลูกค้าจะไปทำอะไรต่อ จะไปใส่เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ถามว่าถ้าใส่เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า แล้วต้องทำยังไงต่อ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะ นี่มีมาเปลี่ยน one way ซิ่งของทาง T T Racing Gear นะครับอ่ะของเราเนี่ยมาเป็น one way ตัวใหญ่นะครับ ถ้าถ้าใครไม่เคยได้สัมผัสก็สัมผัสซะจะได้รักเราเลยนะครับอ่ะลูกปืน one way ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ทีนี้เราเราได้สัมผัสมาปั๊บ อ่ารับแรงม้าได้เลยนะครับ จะเป็นห้าร้อยม้าพันม้าตัวนี้เอาอยู่นะครับอ่ะ พอเสร็จแล้วทำไงต่อ ลูกค้าก็ใส่ oil เกียร์ นะครับ oil เกียร์แบบสองหลอดคู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย เราถอดเกียร์ออกมาเช็คให้ใหม่ทั้งหมดเลยว่ามีอะไรเสียหายไหม มีผ้าคลัตช์อันไหนร่อนไหม มี O-ring อันไหนแข็งไหม คันนี้เป็นปี สิบเอ็ด ซึ่งเราถอดออกมาแล้วสวยกิ๊บนะครับ สวยกิ๊บเลย ไม่มี O-ring เสียแข็งหรือผ้าคลัตช์เริ่มร่อนเริ่มลอกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนกลับไปนะครับ อ่ะ มาต่อกันอีก step หนึ่งก็คืออัปเกรดเลยคือ ต้องการใช้ ให้ขับสนุกมี manual รุ่นนี้เขาไม่มี manual ใช้งานนะครับ ไม่มี manual ใช้งาน อยากจะให้ใช้ manual ก็กล่องเกียร์ T T Racing Gear นะครับ จะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับ อ่ะฝาไทเทเนียมกล่องใหญ่นะครับ อันนี้รองรับได้ถึง หก speed นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกำลังพัฒนาเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ มีอะไรมาอีกเยอะนะครับสำหรับ T T Racing Gear ก็โดยรวมแล้วคือ โมเกียร์นะครับ ใส่ one way ใส่ oil เกียร์แบบหลอด สองลูกนะครับ แล้วก็เกียร์วัดอุณหภูมิ หนึ่งอัน แล้วก็กล่องเกียร์แบบ stand-alone นะครับ คันนี้คือแบบ full option นะครับ แล้วไปรองรับแรงม้า ห้าร้อย ม้าสบาย ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ใจถึงก็มาถึง กระบี่ แค่ปากซอย ของอร่อยบางแค จุ๊บจุ๊บ bye bye เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูสวยๆ เวลาไปลองรถกันเนาะโอเค ขอบคุณครับช่างเต๋า T T Racing Gear ยินดีดูแล
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me.